ครับพี่น้องครับ นี่ก็เป็นเทป ที่ผมได้เล่นไว้ในกลางหลุมเขาเขาเป็นในลักษณะนั่งที่สมบูรณ์แบบ กะตอนนี้ ลูกเบิ้ลหรือนั่งเบิ้ลของเรานี่เอามาดำเนินการอยู่เพื่อเป็นการสืบทอด ครับผมอนุญาตนะครับก็พี่น้องช่วยมาสนับสนุนในเก็บตีไปเลย เพื่อจะได้สืบทอดวัฒนธรรมศิลปินของเราต่อไป เป็นการตู้ทองต่ออนาคตทุกอย่าง ได้ ก็อนุญาตได้ก็ได้ ให้อนุญาตกันมาแล้วครับ
ไม่ห้อยคอละมาแคบน้องยิบปิดที่บอกว่าอย่ามองนะแต่ในแร่ไหม ทำไมเห็นหนังย้องอะไรแต่ว่าอย่ามองนึกว่าปิดเหรอ อ๋อครับอ่ะพลื้อไม่อย่างเมื่อเราก็รอกนี่น้องนะ แต่ตึงแฟนไม่ได้พ้นแต่แต้มใจใจหายน้องเออนี่ พี่ตอบค่ะครับนั้นเป็นนอนที่บ้านเดียวดายดีกว่า นะ ครับ เดียวดายยังไม่มีคนรักหรอกแต่รังเกียจคนจนไหมไม่กับไม่พี่เคยจนมาก่อนนะแต่จนจนทุกวันนี่แหละแต่นี่รวยไปแล้ว ค่ะน้องน้องตื้อนี่ ฮัลโหล เดียวดายเลยครับ ก็ยังไม่พูดพูดตื้อแต่ตื้อแต่แรกก็ตื้อ ตื้อตื้อ ฉันพูดไม่เป็นตื้อตื้อแต่มือพี่ เดียวดายค่ะ พี่รักเธอนะอะไรก็ไม่รู้เนี่ย จะเป็นลมกันบ้างแล้วแต่จะได้เป็นลมกันบ้างละ ไปลงไปนอนบ้านน้องว่าเราไปตัวรับเราคนไป ไป ฉันแดงไม่เห็นนะมันมืดนะ ทำเพื่อ ถ้าไม่รังเกียจเด็กบ้านนอกพี่ทองอุ้มเดียวดายไหมไอ้ยาละ เหยียดแม่มืออีตายเลยนี่กูเลย แต่ครับวันนี้กูแค้นตายขามือนู้น เฮ้ยขึ้นน้องขึ้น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 หนังล่างพีแล้วกอดคอยแน่น โอ้ยกูเหลือจะฟิวจริงกู อืมไม่ได้ต้องไม่เลยนะครับเดี๋ยวค่ะ ขอได้แน่นองนะค่ะเออมันใบพันนี่ใบพันเป็นรอบปุ๋ยในหนองนับเร็วไหม แบงค์พันที่ไหนของพี่อยู่ที่บ้านเป็นรถสิบโลเลยนะคะเออน้องเดี๋ยวได้ค่ะอันไหนคนตอกเลยว่าพี่ลืมเอาเรียนสิบวายน้องก็ตัวคนหนอกนอกได้ที่ชอบวาย ที่ชอบของน้องนี่ผีตำผีตำน้องเรียนสิบดองนี่ตำแกล้งกับน้องเรียนเลยนี่ น้องเดียวได้ค่ะน้องเคยขับรถเป็นแต่ไม่ลังกาไหมก็ปียังแฟนกันน้องเออแต่ว่านั่นแหละต้องรุ่นตอกว้ายรุ่นไหนรุ่นเรานั้นเป็นนะนะน้องค่ะ ประคับประคองต้องมาอุ้มเดียวได้ รักใจเดียวได้น้องสุขใจ พี่มาอยู่กับน้อง เนื้อทองน้องเอ๋ยจะกลัวอะไร หน้ากุ้งรอยลายใหญ่ๆวิธีใดไม่น้อยกว่าสามสิบล้า มาแต่เดียวได้ พี่จะให้น้องเป็นแม่บ้าน กอดคอให้แน่นแต่แม่ตาหวาน อุ้มน้องไปบ้านสำราญหัวใจ อุ้มสาวทำไม มันหนัก เดียวดาวที่รักทำไมมันหนักหนักอะไร ตอนขึ้นคอมันน้อมอยู่อีแต่มาตรงนี้มิ่นปี้มาแต่วัดไหน เมือกเมือกเมื่อนน้ำหนาวเศร้าแปลกใจมันนักมันนักไม่ไหวหันไปแลน้องเดียวอ้าวอายาอายาอะไรนะจะบ้าหรือไง จะบ้าไง แม่เย็บลงบนใกล้จองกู ละเมอหรือเปล่าเนี่ย เราตายใหญ่เลย โจมแตงจากการหยอดอกคูมตาย อะไรพี่ทอง เดียวได้หืม เดียวได้อะไรอ่ะ เดียวได้ เรานอนเบอร์บาวันไหน เดียวได้ไหว้พระสวดมนต์หรือเปล่าก่อนนอนอ่ะ ขอเจ้าที่เจ้าทางก็หน่อยดิ พี่ทอง เดี๋ยว เดี๋ยวได้ เดี๋ยวดาวไหนของแก ดูเป็ดแหม่มเลย ไปนอนข้างในไปไปรำคาญ เดี๋ยวได้ เดี๋ยวได้ตายยายแน่นอนไหนรับไปเป็นอีรุงกันนะ พี่ทองค่ะ ไม่รักเมียแล้วเหรอ พี่ทอง ทองค่ะ เมียอยู่ใกล้ๆไม่ได้นอนมึงอย่าวิ่งนะมีแท่งกันนั่น มืดมืดนอนวิ่งริด ไม่รักกันจริงนี่ พี่ทอง เหลาเหลา วันนี้ยกนี่ เนี่ยมานอนแกกูนี่มันทำมาเบียดกัน นี่ผมเปียกเพดแล้ว พี่นี่กี้ใส่ผ้ามาแล้ว แรงเย็นยังไงได้ รสเข้มข้นกลมกล่อมไม่เปรี้ยวจองเยี่ยวนิดนิด พี่ทองค่ะ เนี่ยเราขุดจริงริ้วจะแล้วและไอ้คริสคริสกัน นอนทักทีไปแก้วรำคาญมันวี่มันตายได้กลางคืน ใจเรื่องนอนวี่คิดเลย เดี๋ยวได้ เดี๋ยวได้ พี่ทอง โอ้ บักแก้วเดี๋ยวได้ออกมาโตนเรานี่ บักแก้วเออนอนให้แหน่งนิ่งมาไว้เดี๋ยวได้มันขี่คอนะ โอ้ยนะชิบหายเดี๋ยวได้เอ้ย อย่าเอาขาวางบนตีนคอย โอ้ยมันหนักมันหนัก โอ้ บักแก้วช่วยรับเดี๋ยวได้ไปที่นะ อย่ามึงนอนให้แหน่งนะนอนไว้ รำคาญไม่ต้อง พอละมองกระเมนเล่นพูดปลาย คราวนี้มาอยู่ไกลศาลา พี่ทอง ลุกขึ้นมาดิฮ่า โอ้ มองเห็นเปตา ออกสันยืนควันไหน ฮะ ท่านเป็นใครอ่ะช่วยทีจะมาเอาไปที ได้เทเลย งานนี้ทำกันนานแล้วนะเลือดไปนี่ ไปเข้าเว้นทีแล้วแก้วกรานบ้า ที่ลงมามันที่ลงมา ตาย ไม่ต้องกลัวลูกเออปล่อยมันไปซะ ปล่อยมันลงมันดูคอยเลย ไม่จะบังต้องคอยไอ้มดนี่เอาไว้ซะ โอ้ย โอ้ยตาย นี่บักท่องผีบ่มีกางเกงในลูกไข่หอยอย่างนี้เอาแล้ว ท่านเป็นใครอ่ะไม่ต้องกลัวลูก เราเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ นายบุญจุกนายทองนายแก้วและก็นายเตี้ย เธอได้หยุดบนศาลานี้ นี่เป็นป่าชาเขาแก่เราเป็นเจ้าป่าชาหรือเจ้าเปลว นายทองมึงจะบายแล้วและลูกเออมึงได้กับปีเดียวได้ลูกกู คุยแต่งตั้งให้มึงเป็นผู้อำนวยการเปลวเอาไม่เอาวัน อ่ะ โอ้ยต้องขึ้นตึงสี่แปดเลยนะ เป็นผู้อำนวยการเอาแต่แต่แต่กูยายกูมาเอาไหม คำนี้พวกเธอกำลังซื้อผ้าสิ่งของ นายบุญจุกครับผม เออเดินทางมาครั้งนี้ผมอยากจะหารางวัลอยากจะได้เงินได้ทองครับ เพื่อที่จะนำไปช่วยเหลือแม่ที่เจ็บป่วยแม่ผมตาบอด ผมจะนำเงินนี้ไปรักษาแม่ครับ โอ้ คนที่มีกตัญญูรู้คุณแม่ลูกเออสวรรค์ก็เมตตาสงสารอืมเธออาจจะได้สิ่งของที่ดีแต่ว่านั้นแหละในธรรมเนียลูกเป็นสถานที่เก็บทรัพย์สิน เพชรอันควรเมืองของนครไพศาลีลูกเออ แต่สมัยเรามีชีวิตอยู่เราเองเป็นผู้นำมาเอง สมัยนั้นเขากินบ้านกินเมืองสมัยนั้นเขาขอรับจันประเทศชาติเราก็นำเพชรอันมีขานี่มาเสีย โอ้แสดงว่าคุณรักรักแล้วก็นั้นไอ้แกแจ้งความจับพี่เอาแล้ว เราจะมอบให้กับคนดี ถ้านายบุญชุบมีบุญพ่อเข้าไปห้าพบไปแล้วหลลบไปวังเอาไปมอบแกกราบทูลองค์ราชาถูกไหม นั้นผมจะทำหน้าที่ตรงนี้ ตามที่ท่านปรารถนาแต่คนจะเข้าไปได้ต้องเปิดประตูสวรรค์ ประตูสวรรค์มันอยู่ไหนนี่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  ใครว่าธรรมะ หรือตอบธรรมะได้ถูกต้องคนนั้นจะทำให้ตู้เปิดแต่รอดแล้วต้องภาวนาใหญ่ปิดปิดตุบ ตายขอหักขอหักกูแจ้งความ เจตนาทำร้ายร่างกายฆ่าผู้อื่นตายโดยประมาท เออ ไปแจ้งเลยไปไปแจ้งมา มึงอันไหนเป็นผู้อำนวยการเปลวพรหมจริงได้เป็นจริงนะ เมื่อคืนก็ขวัญว่าคนชุดแดงมาเอาปากต้องเอามึงอย่าง เที่ยวไหมอะลูก ต้องตอบธรรมาก่อนสามคำนั้นเหรอครับ ตกลงครับถ้าผมตอบไม่ได้ตอบไม่ได้ประตูไม่เปิด แม่ ชื่อไร พุทธังผมชื่อบุญชุบ มาไหนนี่ทำมังมาเพื่อจะสร้างคุณงามความดีเพื่อจะช่วยเหลือแม่ที่ป่วยตามองไม่เห็น แล้วถ้าประตูตะวันเปิด มึงได้ครองบ้านครองเมืองเป็นลูกเขยราชาในนครไพศาลีจะปกครองประเทศชาติแบบไหน ผมเคยยากเคยจน รู้ถึงชีวิตของพี่น้องในชนบทถ้าบุญกุศลมีตรงนี้ผมจะให้ความเป็นธรรมให้ความสุขกับพี่น้องประชาชน พุทธังสรณังคัจฉามิแปลว่าอะไร องค์พระพุทธเจ้าเป็นที่พึ่งวาตไม้ฟังสักหนึ่งบทอิมินาพุญญกัมเมนะอุปชายกุณุตตราอาจาริโยมาตาปิตาปอดไป โอ้แล้วไม่เอาพูดไปด้านกันนะบ่ แรกมากขึ้นรถผลรับเม็ดแล้วไม่เดินกันเลยกู ไม่เกี่ยวโดกตัดหน่อยในจุดหน่อยนั่นถูคนไม่ทำดีได้ข้าวคนไม่ไม่ทำดีเป็นพี่แต่กูคุยไปเกิดแล้ว คนได้ตายจริงนี่ไอเดียกต้องตายอยู่แล้วคนหนึ่ง จริงจะชิดพวกเขาโกรธเลยไปขออนุญาตไปปัสสาวะไป อ๋อแล้วอย่าเออแล้ว ปอมปอนบาทหลวงกันมา ไอ้องเราเป็นครูอะไรลืมกู ไม่พื้ออย่างซ่องเลยโอ้แปรพวกแดงอย่ามารู้ดอกล็อกแรกเลย ทำเราทำปอนมันตะโกนทำไปเผื่อในบุญจุก ข้ามาพวกตู้ ชื่อไร พุทธังชื่อยอดทองครับ ผมแก๊งเหมือนกันกูง่วงแต่มึงเนี่ยแกว่าตายโอ้มึง กูกูเราไปแล้วเวียดนามไปเร็วก็เป็นไปเร็วละไปเร็วมันกูมึงก็ปอกดอกต้องไม่รู้ติดกี่หน่วยคน ชื่อไรวะพุทธังชื่อยอดทองครับ มาทำไมทำมั่งมาเพื่อนเออน้องบุญจุบเออ แล้วถ้าสมมติว่าได้เป็นใหญ่เป็นโตระดับเรากูแตกเหลือได้โอ้ต่างบ้านหนึ่งเมืองเลย แต่ไม่ต้องห่วงว่าคุยไม่กิน เออแต่กูแรงว่าไม่กินกูออกเพ่นี่กู ถ้ามีโอกาสง่ายเบอร์ได้ดักปราดแต่กูกินว่าซอสแต่ซอสได้ ตายซอสเลย แล้วพี่น้องประชาชนด่ากูหน้าด่านด่าไปก็ด่าอดก็ต้องด่ากินกูไม่เกี่ยว ไม่ว่าธรรมะสักบักสิ มักยัง ปันเตวิทุงวิทุงตะกานาตายาตีดาเดนาตังอายุที่มาไอ้ ใหญ่ลุกนั่นเลย อายุที่มาเพื่อ ลานาซีนอายุที่มาใช่ใช่ปอมปลอบตอบเรา มึงเอาเค็มในน้ำตาลเหนียวว่านในเกลือปิดออกไปหนังไป ไว้แกตัวอีกครั้งที่ล่างปิดกูจัดไอ้ออกไป จะกูแต่งไอ้ตองกันดอนแหม กูไม่ใช่คนต้องจัดนั่นไม่ใช่หลงฟุตบอล นี่ไหนต้องโชว์คนนะไม่ใช่ไหนต้องฟุตบอลนะ ไม่เกี่ยวแล้วพี่นี่พี่ก็แต่งอะไร อืม ไงต้อง ก้าวมาแต่งเลยอย่าทานอ่ะ อร่อยโดคำพุงโดยไม่มีเนื้อหุ้มนี่รู้สึกว่าแอนแอน นายแก้วเข้ามา อืม น้องไข่ครับน้องเค้กนะครับให้มาที่รถ ผีชุด เอ่อ คนตั้งนะครับก้อยมา รถจะออก จือเลยเจอพุทธังครับใครไรวะเจอพุทธังเจอพุทธังครับ นี่มาไสนี่มาทำมังอ๋อ ตุลาไรเดี๋ยวมาทำมังจังหวัดตั้งกังสัตว์รถไปโยหมอเนาะ น้ำเกลือต้องขวดแล้วก็ไม่เกิน ก้อยตั้งกัง อันนี้ตูที่ยำปีพุทธัง มันไปโยบีรู้ไม่ได้ต้องคิดไม่มันอันนี้เอเตนะชัดมันโยวัดเจนะ อันนี้ด้วยการกล่าวความจริงนี้ อันนี้ว่าใจเบหิจะการไอ้ไรทำมาเพื่อ ไม่รู้อะไรเอาม่วงไปทำเกลือแต่ม่วงผมปิดเป็น แล้วก็งงไปจ้ะ ปิดไปนั่ง ร้อง ผมได้เรื่องเนี่ยจังเลย อันแต่ว่าว่าโต๊ะมันขึ้นนั่นเดี๋ยวตีนอ่าก็ว่าโต๊ะมันขึ้นเลยนี่มันขึ้นมันนี้มันนี้ ขึ้นได้แต่มันขึ้นได้ด้วยแหละขึ้นด้วย หมดแล้วมีหมดเลย จุดอืม อันจุดกีดจะมันไอ้นั้นเตรียมนี่ อ้าวจับกอง อ๋อ ชวนแม่กาคุยแล้วลักในบ้านลูกนี้ไว้ เจ้าตุบาจริงมนุษย์ไม่เพื่อตัวนี้ตายคูอ๋อ เทกับปนดับต้องการตัวเหงาแต่ตัวเดียวไม่พอเบอร์นี่เหงาเลย นะปล่อยกูไม่ปล่อย ดูโต๊ะกูมนุษย์ กูไม่ยอกแล้วข้านี้ ยกไม่ขึ้น นี่เห็นไหมนี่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 รูปปลานี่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  เอาแต่การรูปปลานี่กูเสกแล้วตับใจระดับเจ้าแล้วกูต้อยเจ้าขวดกูต้อยยกไม่ขึ้น อมนะมาพาทีนาทีกิตานาหรือเอกหน้าข้าหักนักปลื้อชื่อตือนับจาตี ยกขึ้นไว้ตี เอาเถอะโอมเปี้ยงมาลาตาเปี้ยงเยี่ยงนะกูปีนี้จะต้องยืนกูตีนจีดินยกขึ้นไม่ได้ กูไม่ให้มึงจีกว่ามึงจีกว่าให้ตำหมาตาตีมีถือไม่มีวันไหนจีกว่าว่านกู เอามาไล่เปรตหมดดิ โอ้ ยังไม่ได้ลาวขวดนี้ขวดเดินอยู่ลาวมนุษย์ออกแรงแล้ว ตอนนี้ด้วยเจ็ดจำนง ตอนนั้นก้องเปตาที่ข้ามาได้ เรานั้นไม่ว่าได้ของดี ที่ง่ายมาจากตานี่ใหญ่ เหมือนตะวันนำพา เหล่านี้บุรุษจุบกับปลื้มใจมุ่งเวียงใจไปซาลี พ่อใหญ่ตอนตีรุงรัง ตอนนั้นตอนตีรุงรัง บุญบารมีที่ได้สร้างเอาไว้ บุคคลใดรู้ความกตัญญูกตเวทิตา บุคคลนั้นย่อมประสบความสำเร็จ เหมือนฝันที่เขาได้สิ่งที่เขาปรารถนา มุ่งตรงเข้าสู่พระมหานครไผ่สาลีแล้วครับ แต่เขาจะประสบความสำเร็จสิ่งนี้มันเป็นของจริงหรือไม่ ถ้าพี่น้องติดตามในสาระนิยายเกลือจิ้มเกลือต่อมาครับท่าน ย้อนกลับมายังดินแดนนครเทพประธาน นับตั้งแต่องค์ชายลอยศักดิ์ แกล้งทำวิกลจริตเพื่อให้กาหลงถอนมั่นแต่มันกลับตรงกันข้าม เดี๋ยวนี้กาหลงมารับใช้ใกล้ชิด คอยปรนนิบัติองค์ชายลอยศักดิ์ยิ่งมีความอึดอัดพระทัย หายวิกลจริตต้องแต่งงาน ถ้าไม่หายกาหลงเฝ้าไม่ยอมจาก นายนุ้ยนายแท่งเจ้าของแผนการมีความสงสาร เขาจะคิดแก้ปัญหากันอย่างไรหรือไม่ครับพี่น้องหาความเข้าใจครับท่าน เรานาต้องสานองใจ เรานี้แต่งนี้ท่านมีใบประใจ เรานานาแต่ง เรานาต้องสานองใจมีสบายประใจตั้งใจใหญ่กาลง นี่แต่งเออตรงกะวังลวง แกตื้อว่าเป็นกูมัน แล้วนั้นไม่ว่ากูกวงยังรักห่วงองใจ ไม่ได้ต้นมันตี อันนี้ได้เจง นี่ได้เจงแป้นการมึง ทำวิกลจริตกูไม่นึกเลยเลยว่าการลงนี่มาคว้าอยู่ปนนั้น รู้แล้ว ว่าตอนนี้ องค์ชายแกกับมึงมีคนจริต แต่การลงมันยังเข้ามาคว้าอยู่ อันนี้เราเศรษฐกิจกันลำบากจนกันจนกาว่าองค์ชายก็ไม่ได้ ก็ว่าเราไปบอกม่อมพอเองว่าแกไม่ได้บ้าจริง แต่แกถามว่ารู้ได้ไงว่าไม่บ้าจริงอะนายหนูนุ้ย ก็พอเราแน่บ้าแล้วไม่ตายโอ้แม่อ๋อเออจริง กูยังเบลอเนี่ย นั่นคือเบอร์จะมือเบอร์ไม่จ่ายตังค์กูพาไปแจ้งเบอร์ไปแจ้งความกูได้แน่อ๋อ จะมือตกจับกูเองไง แล้วการลงนั้นเจ็บจัด กูก้าวไปแหลกว่าไอ้กว่าองค์ใจนั่นใครปล่อยงัวชนเข้าวังวะ ว่ามึงเออแล้วพูดแดงอยู่ตรงเนี้ยนี่นะไม่ต้องมานะเมียก็อยู่นิ้วนี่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  นี่กูว่าลงใจนู่นแน่กูตาวิ่งวอนคือแกไม่รู้ทำปลื้อ อันนี้หม้อพอแต่งชิ้นหนุประกาศแต่หม้อมา หม้อก็เอารางวัลองค์ใจก็ไม่บาจริง นั่นจึงเอาว่าชื่อตบหม้อ ซอยก็ลำคาญกันนะข้าไปตำน้ำบนมึงนี่ตำปลายันมันจะแค่บ้า อันนี้ถ้าใครมารักษาอย่างไรเข้าเลยเราปล่อยบาป แต่ตาหมอพอตั้งแต่ทำไมนายเท่งไม่ปล่อยให้ลูกเราได้รับการรักษา บอกว่าแกไม่ผมไม่ได้ลาวเลยนะครูก็ไม่บอกแกไม่บ้านะ ลูกใครมาแล้วเรา นะว่าหม้อหลังจ้ะไงแกก้าวถึงแกร้อยหนึ่ง
เราซองโยตานี่นังสนตนา เราคณะนันสาริยา โอ้เข้ามาไกล คราวนี้นางลงไว้ซองโยตา เมื่อมาถึงหน้าวังใหญ่ ต้องการจะรักษาองค์ใจ เพื่อจะได้รางวัลจากเวียงใจในกาไตกรุณา นิมอซาดิกาวัง
สวัสดีนะครับ แต่จังอย่างเด็กจังกูทราบเพิ่งจบไม่ไม่อยากแกตกจัดแกเที่ยกำลังใจเลย ชื่ออะไรครับ ชื่อสาเป็นหมอ จะมารักษาองค์ชายลอยสัก อืมเกิดแลเอง เจอกันได้ดู ซอยเจอหม้อจ้าหม้อจ้าใจอ้ำ ใหญ่เข้าเด่น อ่ะแล้วเราอีอ้ำกูบลื้อหรอกก็มึงพูดแรก เอ็นดูกัน อันนี้มึง ห้าเต็งนกตีเหลียวเอ็ดก็มา นังนังชื่อไม่ดีนะ อะไรวะ นังนังชื่อไม่ดีนะ ชื่ออะไรหมอไม่ดีนะหมอไม่ดีนะ ว่าหมอนี่ต้องใกล้ยาววันปี มึงรู้เปลือพอต้นหมากยาจะตรงข้ามกับหม้อนะเด็ก ถ้าหม้อป้อมขายยาวันฟรี ไม่มันก็เดี๋ยวมึงไปซื้อยาป้อมดอกหม้อไม้เส้นเดียวจ้ะ แปดร้อยเต็งเจอขวดนั้นก็ดีแหละหม้อไม่ใช่จะเองแล้วเด็ก กูตีแล้วมันไปเจองานจุดจีน กลางโรงโรราชพงน้อยก็ขายยายาเอ้ย กูถือกวนหนึ่งห้าสิบบาทไม่มีรู้ว่ากินหรือ เห็นไหมตามหม้อตามแล้วหม้อเอ้ยไม่มีในแรกไรเลยนี่ กูตั้งมากินเกลือหม้อยานี้ <coughs> เปิดฟ้า <coughs> เปิดฟ้าเลย <coughs> เปิดอาจจะเปิดฟ้าเลยเอ้ย เห็นไหมเราฟังฟังหรือหม้อไอ้ที่แจกแตกแล้ว ไหนข้าวไปถึงนะไหนดูกัน คือองค์ชัยลอยทรัพย์มีคนจริตใช่ไหมครับข่าวประกาศว่าถ้าใครรักษาได้หายองค์ราชาจะพระราชทานรางวัลอย่างสูง ไอ้นั้นตู้เลยครับแต่ว่าแกวิแกวิคนจริตหลังที่แกพ่อพระไตรพูดแล้วแกพูดถ้าไม่พ่อพระไตรแกจัดหม้อตีหม้ออันนี้มันอันตราย โอ้ยธรรมดาครับไม่ใช่อันตราย หมองูมักจะตายเพราะงูต้องระวังอย่าให้งูกัด เรารักษาคนวิกลจริตเราเป็นจิตแพทย์เราต้องระวังถ้ามันเกิดสิ่งนี้ขึ้นมาเป็นเรื่องธรรมดาใช่ค่ะน้องเป็นหมอบีบหมอนวดค่ะ หมอไรวะหมอบีบหมอนวด เวลานวดตรงนี้หมอโดนจูบมั้งโดนกอดมั้งเป็นธรรมดาค่ะ น้องไม่ถือเลยนะคะ ยะ บีบหนวดนะน้องค่ะ หนวดเส้นหนวดแรด บีบได้ทุกโรคคนอ้วนก็นวดให้ผอมคนผอมก็นวดให้พีคนมีก็นวดให้จนคนสูงนวดให้ต่ำคนเป็นนวดให้ตายของได้เป้นี่นุบน แต่งตัวยั่วยวนจังกระโปรงก็ไม่ตึงเสื้อ มึงเจ้าโช เหมือนนกบินล่าแล้วนะ ตั้มตัวส้มองคารัก กูแหล่ นั้นผมขออนุญาตนะ ผมต้องการที่จะเข้าไปปฏิบัติหน้าที่ อนุญาตให้เข้าไปนะคะ มันคือขามั่งขับมั่งหัน ฮ่าแตงหนอกหูก็มาแล้ว หนอกหูเนี่ยน้องเตกอลั่งหัว แล้วไม่เป็นปลื้มพูดขามั่งขับมั่งหม้อกะบานี่มึงเชื่อกูน่ะ กะรักษาคนบ้าหม้อก็ต้องจำเชื่อเออ กูตีแล้ววันกูไปบ้าลังกาแดงสุราษฎร์ว่าบ้ากันหมด ไอ้บ้าวันว่าเจ้าเจ้าจูงแปลงที่ควันมาเตียงกูซอยมันว่าหัวชนมัน จึงลำเดียเตียงกูไม่จะเห็นว่าแปลงกูเหยียบลงบนแปลงมัน จัดว่ากูเหยียบลังหัวมึงแน่นี่ ตีกูแก่ตาย พอเดี๋ยวแจงหม้อมาหม้อวายปากกินยากลางบ้านแกก็ลุย หม้อหลักซาเออจูงแปลงถึงกับจัวบาหยิกลังหม้อกระบานี่ ถ้ามาจนกี่วันแล้วจนนู้นจนตรองนปัดตึงลำกลางต้นมันกินหญ้าในต้นหม้อ เจ้าก็งัวหม้อที่ยายเข้มนอนรับเป้าหัวอยู่อันอันนั้นก็แกลงทำหมดเลย ผมขออนุญาตนะอ่าเอาถ้าปัญหาเอาแต่ว่าถ้าเกิดปัญหาอะไรขึ้นไม่ถือค่ะไม่ครับ องค์ชายอยู่ที่ไหนอ่ะแล้วตำนักนั่งขาดที่แดงขึ้นไปจันบนดึงตู้ปิดปลักเข้าไปเลยองค์ชายไม่ได้ร้อนแต่ระวังมันเข้าไปแล้วขอบคุณมากครับ ใครจะบีบจะนวดรีบสมัครก่อนนะจ๊ะวันนี้นวดฟรีบีบฟรีไม่คิดมูลค่าใครเมื่อยจะนวดให้หายเมื่อยเลยใครมีเมียม้วนจะมีเมียสองกูจะพัก ไปนวดให้ผีละคืนนะน้องค่ะ แล้วพี่ใจน้องนอนที่ไหน นอนบ้านผีไม่เอาคิดไม่ตื้อจริง นอนตรงไหนอ่ะเอาไม่ผีให้นอนนะเมียผีนู้ ผีนอนข้างนอกผีไม่ยุ่งไม่เกี่ยว น้องผู้ยิ่งเมียผีกับยิ่งนอนด้วยกันได้ไหมได้ค่ะไอ้นู่นปลาไม่เมียสู้นะฮะ ยาบ้าเนี่ยน้องเปียกนาอยู่ที่ของท้ายเลยช่วยไม่ได้ก็จับมูตังไปไว้ในคอกไก่เองนะ แต่ก็บอกกันเดี๋ยวจะวันเสาร์กุลา